สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกักตัวเพื่อชาตินะครับ อยู่กับบ้าน นะครับ ก็หาเมนูมาให้เพื่อนๆรับชมเช่นเคยนะครับ สำหรับเมนูวันนี้ส่วนประกอบก็เท่าที่เห็นนะฮะมีพุงปลาช่อนนะครับ แล้วก็มีผักกาดดอง นะครับ แล้วก็ผง พะโล้และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเครื่องตุ๋นยาจีน จะเป็นเมนูอะไรจะ work ขนาดไหน ติดตามครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกเลยก็คือการกำจัดคาวปลานะครับ เอาเนี่ยปลาเนี่ยมาโรยเกลือเลยนะครับ ล้างให้สะอาดหนึ่งรอบก่อนนะครับ แล้วก็โรยเกลือป่นนะครับ เกลือป่นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ขยี้ขยี้เลยนะครับ นี่ขยี้ขยี้นะครับ นี่ใช้มือถูๆนะครับ เวลาถูก็ต้องระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเจอก้างปลานะครับ ระวังด้วยนะครับ นี่ขยี้ขยี้คาวปลามันจะออกมากับเกลือนะครับ นะ เป็นฟองๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปล้างกันครับเพื่อนๆ จากนั้นก็นำปลามาล้างทำความสะอาดเพื่อเอาเกลือออกนะครับ ล้างให้เกลี้ยงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ทำประมาณสัก2 รอบ 3 รอบจนปลาคาวปลามันจะหมดนั่นเอง เพื่อนๆสังเกตได้นะครับ จากนั้นมาดูการทำผักกาดดองนะลดความเปรี้ยวผักกาดดอง ผักกาดดองที่เพื่อนๆซื้อมาผักกาดดองปี๊บเนี่ย นะ มาทำอาหารเลยไม่ได้นะครับ มันจะเปรี้ยวรสชาติจะไม่อร่อยนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆจะต้องมาทำวิธียังไงฮะติดตามครับ เราผ่าซีกเลยนะครับ ผ่าซีกผักกาดดองนี่ออกเป็น2ซีกแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราใช้ซีกเดียวนะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราทำยังไง ติดตามครับ เราก็นำผักกาดดองมาล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างครั้งแรกเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าน้ำมันจะออกไปสีขุ่นๆนะล้างจนกว่าน้ำจะใสนะครับนะบีบแบบนี้นะฮะแล้วก็ถ่ายน้ำแล้วก็ล้างนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญเลยก็คือการต้มผักกาดดอง จะมีเคล็ดลับยังไงนะครับ ติดตามครับ เราผ่าซีกผักกาดดองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ผ่าออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาต้มกันครับเพื่อนๆ พอน้ำเดือดเคล็ดลับสำคัญก็คือนี่มะนาวครับ นะให้บีบมะนาวใส่ลงไปนะครับ เคล็ดลับนี้เนี่ยผมได้ความรู้มาจากแม่ค้านั่นเอง แม่ค้าเขาบอกมานะครับ เพราะว่าเวลาเราต้มเนี่ยมันจะเกิดฝ้าขึ้นมานะครับเพื่อนๆ นี่ก็คือเคล็ดลับสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆพอน้ำเดือดนะก็คนเล็กน้อยนะแล้วก็ยกออกได้นะครับ ไม่ต้องนานนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็แช่น้ำเย็นอีกหนึ่งครั้งนะฮะล้างด้วยน้ำเย็นอีกหนึ่งครั้งนะครับ นะ แล้วเดี๋ยวเราไปหั่นกันครับเพื่อนๆไปทำเมนูเด็ดวันนี้ครับ ตั้งกระทะเลยครับใส่เครื่องตุ๋นยาจีนลงไปตุ๋นเลยครับ ตอนแรกนี้ใส่น้ำน้อยๆก่อนนะฮะพอเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ใส่น้ำเติมลงไปนะครับให้ได้ประมาณ1ลิตรนะครับ ต่อ ผงพะโล้1ซองนะครับ นี่แล้วเราก็ใส่ผงพะโล้ลงไปเลยนะครับทั้งซองเลยนะครับใส่ลงไปเลย นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอ ให้น้ำใกล้เดือดนิดนึงนะครับเพื่อนๆ พอน้ำเดือดผุดๆนิดๆเราก็ใส่ นะ ปลาลงไปเลยครับ นี่ใส่ทางด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านพุงมัน นะครับ นี่ใส่ลงไปก่อนเลยครับ แล้วก็ตุ๋นต่อไปนะครับแล้วก็ตามด้วย นี่เลยฮะ ผักกาดดองนะครับใส่ลงไป หั่นชิ้นใหญ่ๆก่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมันจะเละแล้วเดี๋ยวเวลาทานเราค่อยตัดอีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะครับแล้วตุ๋น นะใช้เวลานานหน่อยครับ ก็ใช้เวลาตุ๋นประมาณ30นาทีนะครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเครื่องตุ๋นยาจีนเนี่ย เขาเรียกอะไรครับเพื่อนๆรู้ไหมฮะสีออกเป็นสีส้มๆนี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ คอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับเพื่อนๆนะแต่ผมรู้ว่าไอ้ตัวนี้แหละนะสำคัญเลยนะครับ เพื่อนๆว่ามันมีประโยชน์อย่างไร แต่ผมรู้ว่า นะไอ้เม็ดสีส้มๆเนี่ย มันมีคุณสมบัตินะมีสรรพคุณก็คือบำรุงสมองนะบำรุงสมองทำให้ฉลาดนั่นเองนะการรับประทานปลา ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะ ทำให้ฉลาดนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่รับประทานปลาบ่อยๆก็จะเป็นคนที่ฉลาดนะครับเพื่อนๆนี่มันมีฟองคาวนะครับเราก็ช้อนตักออกนะครับเพื่อนๆ ไฟที่ตุ๋นนี่เราก็ใช้ไฟขนาดปานกลางนะครับแต่ถ้าเราใช้ หม้อไฟฟ้าเนี่ย ก็ไปเมนูตุ๋นได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นอัตโนมัติครับเพื่อนๆ เมนูนี้ผมได้แรงบันดาลใจมาจากการทำ ไก่พะโล้เป็ดพะโล้หมูพะโล้ เอ๊สงสัยว่าเอาปลามาพะโล้ได้ไหมนี่ เดี๋ยวดูครับเพื่อนๆว่าจะ work ขนาดไหน การใส่ผักกาดดองลงไปเนี่ยก็เพื่อให้น้ำของพะโล้เนี่ยเข้มข้นขึ้นนะครับแล้วก็ลดความคาวของปลาด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ลองกลับข้างดูนะครับ เดี๋ยวขอชิมรสชาตินิดนึงนะครับ เครื่องพะโล้เนี่ย ก็สำเร็จรูปมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปปรุงอะไรอีกนะครับเพื่อนๆ และการใส่เครื่องตุ๋นยาจีนเพิ่มเข้าไปก็ทำให้คุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกด้วยนะครับว่าสิ่งนี้คืออะไรนะครับคำถาม ประจำวันนี้ครับ โอเคเมนูเด็ดนะยกขึ้นโต๊ะ พะโล้พุงปลาตุ๋นยาจีน สูตรเด็ดเลยครับ นี่ฮะ อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับกิ๊บกิ๊บไปละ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 